ไปกันต่อนะคะที่เกริ่นไว้ข้างต้นแล้วนะคะ ก็จะเป็นเมนูปิ้งย่างใช่ไหม
อืม
ปิ้งย่าง กินไปเลยสิคะกลางดงกล้วย ไปดูกันว่ารสชาติความอร่อยของเขาจะเป็นยังไงนะคะ
อืม
ไปชิมกันนะคะที่นี่เลยณตุลานะคะ ร้านอร่อยสไตล์แคมปิ้งอยู่ในดงกล้วย เขตภาษีเจริญกรุงเทพนั่นเองนะคะ มีเมนูให้เลือกหลากหลายเลย ทั้งชุดอาหารเช้าแล้วก็เอาใจคอกาแฟด้วย ใครที่ชอบกินกาแฟก็กินได้เลย แล้วก็มีพร้อมเค้กนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มอีกเยอะแยะมากมาย ต่อมาด้วยอาหารกลางวันนะคะที่ร้านเนี้ยเขาจะเน้นอาหารจานเดียวค่ะ ทั้งซี่โครงหมูบาร์บีคิว
อืม
ข้อไก่ทอด ข้าวผัดห่อหมกทะเล ส้มตำ ผัดไทย มีผัดกระเฉด รวมไปถึงปลาราดพริกด้วยนะคะ
อืม
ส่วนช่วงเย็นๆ ก็นี่ไปเลยสิจ๊ะ ปิ้งย่าง ชาบู หมูกระทะเตาถ่าน แล้วก็จิ้มจุ่มนะมีให้เลือกทั้งเนื้อนำเข้า
อืม <coughs>
หมูและหมึกตัวโตๆเลย ราคาอาหารจะเริ่มต้นที่หลักสิบค่ะ ไปจนถึงหลักร้อยนั่นเองตัวโตมากจริงๆนะ
อา
คุณหนุ่มกิตติศักดิ์เจ้าของร้านเนี่ยเล่าว่าจุดเริ่มต้นเกิดจากเป็นคนที่ชอบทำอาหารมากๆเลย แล้วก็มีเพื่อนเยอะ โดยเปิดร้านในช่วงโควิดนะคะ เริ่มจากขายก๋วยเตี๋ยวก่อน แล้วก็ค่อยๆต่อยอดมาเป็นปิ้งย่าง
อืม
และเพิ่มมื้อเช้าเพื่อเพิ่มรายได้ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเจ้าของร้านพร้อมกันนะคะ
อืม
อันดับแรกคือผมเพื่อนเยอะก่อน โดยปกติแล้วเพื่อนผมเนี่ยชอบไปที่บ้าน แล้วก็ผมก็ชอบทำอาหารให้เขากิน จุดเริ่มต้นจากตรงนั้นเลย แล้วก็เคยคิดฝันว่าอยากมีร้านอาหารสักร้านหนึ่งให้เพื่อนๆน่ะ
ค่ะ
มาร่วมตัวกันมารวมตัวกัน จุดกำเนิดของร้านนี้ขึ้นมาเมื่อ2 ปีที่แล้ว
2 ปีที่แล้ว2 ปีที่แล้วช่วงโควิดเลย
ใช่ครับ อยู่กับโควิดมา1 ปีกว่าๆล้มลุกคลุกคลานอยู่ แต่ก็มีเพื่อนๆมาแวะเวียนมาตลอดนะ มันเป็นจุดเริ่มต้นจากเพื่อนๆนี่แหละ แล้วก็แนะนำกันมานู่นนี่นั่นมาก็เลยเกิดถึงทุกวันนี้ครับ
เฮ้ยหิวใช่เลยทุกอย่างที่ขายนะคะ
นั่นแหละ
เป็นเมนูที่ชอบอยากจะชิมของอร่อยท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้ไปได้เลยที่ร้านณตุลานะคะ
อืม
ถนนเทิดไทย ซอย 81/1 บางหว่า เขตภาษีเจริญกรุงเทพนั่นเองนะคะ
รู้ไหมที่คุณตักเข้าปากไปเมื่อกี้เนี่ยคุณเนิร์ดเป็นสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดหมี่ผัดกระเฉด
โอ้โหตัวใหญ่มาก ใช่
ผมอยากกินมากในตอนเนี้ยผมอารมณ์เสียแล้วเนี่ย
<laughs> หิวหิว
มันหิวมากๆเลยนะ
หิวมาก
น้ำก็ชื่นใจละสิ
อุ๊ยคิดสภาพถ้าว่าแบบหนูแบบว่าเปิดร้านหมูกระทะหนูคนกินเองทุกวันอะ
อืม จ้ะ
<laughs> ชอบอะ
มันก็ไม่พลาดหรอก
ชอบกินมันจะแบบว่ามันจะมีความสุขมันจะฟินมากเลยอะเนาะ
ใช่ ยิ่งมีของอยู่ในร้านด้วยเนาะ
อืม
เราควรจะมีความสุขกันมากเลยลูกสองคนพ่อลูก
โอ้ยหิว
ตอนเนี้ยเราได้แต่ฝันไปก่อน
<laughs>
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง